โซเชียลแห่ชมเชษฐ์สไมล์ค่ะ แบ่งปันสุขช่วยชาวบ้านต้นแบบพอเพียงของแท้ค่ะ นายวรเชษฐ์เอมเปียหรือว่าเชษฐ์สไมล์บัฟฟาโลนะได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความค่ะ บอกว่าพอเพียงเพียงพอพออยู่พอดี พอมีพอกินพอใช้พอใจแล้วก็พอแล้ว และแบ่งปันตลอดไปความสุขอยู่ที่ใจแบ่งปันการไปสุขใจก็พอนะคะวันนี้แบ่งปันให้คุณลุงคนสู้ชีวิตปั่นจักรยานเลี้ยงหมาจรตามข้างทาง และลุงแกก็หาเก็บของเก่าไปด้วยครับ สาธุสาธุครับทุกๆท่าน ซึ่งชาวเน็ตค่ะเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะคะบอกว่าบางคนเนี่ยมันยังไม่เข้าใจคำว่าพอเพียง ต้องแบบนี้เลยครับถึงได้ถูกหลักทฤษฎีพอเพียงของพ่อหลวงเราครับ ถ้ารู้จักพอคงไม่ต้องมีหลายเดี่ยว อันนี้เข้าใจความหมายของคำว่าพอเพียงนะคะบางคนก็บอกว่าพอเพียงเนี่ยไม่ใช่ให้ทุกคนไปทำเกษตร ไม่ใช่ให้ไปปลูกผัก แต่เป็นการสอนให้รู้จักตัวเอง รู้ประมาณในตัวเองรู้จักแบ่งปันค่ะกลายเป็นประเด็นดราม่าร้อนมากเลยค่ะเมื่อ Netflix แอปบริการสตรีมมิ่งชื่อดังนะซึ่งมีผู้ติดตามเพจกว่า เก้าสิบเอ็ด ล้านคนนะได้โพสต์คลิปโปรโมททอล์กโชว์เดี่ยว special ซูเปอร์ซอฟต์พาวเวอร์ของเจ้าพ่อเดี่ยวไมโครโฟน คุณโน้ตอุดมแต้พานิชค่ะ พร้อมทั้งเขียนแคปชั่นประกอบคลิปนะคะบอกว่าอยากพอเพียงอยากปลูกผักตามอินฟูแต่ลืมคิดว่าเขาลงจากรถตู้พ่อครีมกันแดดมาเกี่ยวข้าวกลับมาคราวนี้พี่โน้ตอุดมเขาจัดเต็มไม่กักไม่เซ็นเซอร์เชิญรับชมพร้อมกันในเดี่ยว special ซูเปอร์ซอฟต์พาวเวอร์ที่ Netflix ตอนนี้เลยครับนะแต่งานนี้ค่ะก็มีทั้งคนที่เห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยนะด้านคนที่สนับสนุนโน้ตอุดมเนี่ยก็เข้ามาแสดงความคิดเห็น ซึ่งก็ทำให้ในโลกออนไลน์เนี่ยมีการพูดถึงความหมายของคำว่าพอเพียงนะอย่างนายวรเชษฐ์เอมเปียหรือว่าเชษฐ์สไมล์บัฟฟาโลนะได้โพสต์ภาพแล้วก็ข้อความค่ะบอกว่าพอเพียงเพียงพอพออยู่พอดีพอมีพอกินพอใช้พอใจพอแล้ว แล้วก็แบ่งปันตลอดไปความสุขอยู่ที่ใจแบ่งปันกันไปสุขใจก็พอนะคะวันนี้แบ่งปันให้คุณลุงสู้ชีวิตนะคะปั่นจักรยานเลี้ยงหมาจรตามข้างทางและลุงแกก็เก็บหาของเก่าไปด้วยสาธุสาธุครับทุกท่านนะคะก็เรียกว่าทำให้มีชาวเน็ตเนี่ยเข้ามาแสดงความคิดเห็นแล้วก็มีการแบบชื่นชมเป็นจำนวนมากนะคะอาทิเช่นบางคนมันยังไม่เข้าใจคำว่าพอเพียงชอบชอบครับพอเพียงพออยู่พอกินพอใช้พอมีพอแล้วแบ่งปันที่สุดของการเป็นผู้ให้เราไม่ได้มีมากมายแต่เรามีพอจะแบ่งปันนะคะบางคนก็บอกว่าอนุโมทนาบุญด้วยค่ะสาธุค่ะจิตใจดีงามเป็นตัวอย่างที่ดีของสังคมขออนุโมทนาบุญด้วยค่ะน่ารักเสมอนะคะบางคนค่ะเข้ามาคอมเมนต์นะคะบอกว่าต้องแบบนี้เลยครับถึงได้ถูกหลักทฤษฎีพอเพียงของพ่อหลวงเราครับขอบคุณที่นำความดีมาบอกทุกวันสุดยอดครับมีแล้วแบ่งปันมีสุขอย่างยิ่งบางคนเนี่ยรวยล้นฟ้ามีแต่จะกอบโกยไม่รู้จักแบ่งปัน บอกไอ้จมูกโตมันด้วยมันเข้าใจอะไรบ้างแค่หาตังค์ให้แม่จุดๆนะสาธุค่ะเห็นแล้วมีความสุขตามเลยค่ะถ้ารู้จักพอคงไม่ต้องมีหลายเดียวขอให้มีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงค่ะฮะบางคนหลอกเงินคนรุ่นใหม่ให้มาดูทอล์กได้เท่าไหร่ก็ไม่เพียงพอนะคะอนุโมทนาสาธุด้วยครับอันนี้เข้าใจความหมายของคำว่าพอเพียงนะบางคนก็บอกว่าพอเพียงเนี่ยไม่ใช่ให้ทุกคนไปทำเกษตรไม่ใช่ให้ใครเนี่ยไปปลูกผักแต่เป็นการสอนให้รู้จักตัวเองรู้ประมาณในตัวเองรู้จักแบ่งปันคนที่เข้าใจคำว่าพอเพียงเขาคนนี้แหละนะคะซึ่งแน่นอนค่ะว่าคุณเชษฐ์ สไมล์บัฟฟาโลนะย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีก่อนเนี่ยนะคะสไมล์บัฟฟาโลเนี่ยถือเป็นวง alternative rock ของไทยนะที่มีคนติดตามอยู่มากเลยนะแล้วก็มีเพลงฮิตมากมายเลยค่ะแต่เมื่อเวลาผ่านไปค่ะสมาชิกหลายคนในวงเนี่ยก็ต่างแยกย้ายนะไปตามทางของตัวเองทั้งออกอัลบั้มเองหรือว่าหันไปทำอาชีพอื่นนะเฉกเช่นเดียวกับคุณเชษฐ์นะที่ตัดสินใจหันหลังให้กับวงการดนตรีนะคะแล้วก็เดินหน้าทำนาใช้ชีวิตอยู่อย่างพอเพียงค่ะและเมื่อวันที่สี่กันยายนนะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะคุณเชษฐ์เนี่ยได้ออกมาเผยผ่านรายการปากโป้งทางช่องแปดนะบอกว่าทุกวันนี้เนี่ยตนได้หันมาทำเกษตรอินทรีย์ทำนาทำสวนซึ่งจุดเปลี่ยนที่หันไปทำนานั้นเนี่ยก็เนื่องจากแต่ก่อนเนี่ยตนเนี่ยยังอยู่กรุงเทพนะแล้วก็มีโครงการเปิดโรงเรียนสอนดนตรีของตัวเองแล้วก็ยังสอนนักเรียนโครงการ To be number one นะคะตามไปสอนทุกจังหวัดจนเยอะแยะไปหมดแต่สุดท้ายเนี่ยเมื่อคุณแม่ล้มป่วยแล้วก็ได้กลับมาเยี่ยมดูแลคุณแม่เนี่ยตนจึงตัดสินใจกลับคืนรากนะเลือกที่จะทำอาชีพทำนาซึ่งบอกตรงเลยว่าที่ผ่านมาเนี่ยตนเรียนรู้จากธรรมชาตินะคะตายไปเราก็เอาอะไรไปไม่ได้นะใช้ชีวิตพอเพียงดีกว่านะคะนอกจากนี้นะคะคุณเชษฐ์เนี่ยเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะเขายังได้รับการคัดเลือกจากชมรมสตองจิตพอเพียงต้านทุจริตค่ะซึ่งเป็นผู้ปฏิบัติตนด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์และก็น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิตด้วยนะคะซึ่งเมื่อเข้าไปดู Facebook ของคุณเชษฐ์เองเนี่ยก็มีการโพสต์ข้อความและก็ภาพนะที่น่าสนใจในกิจกรรมที่ดูเหมือนว่านี่คือภารกิจชีวิตประจำวันของพี่เชษฐ์เลยทีเดียวนะกับการส่งของไปบริจาคนะช่วยเหลือเด็กๆบนดอยทำอาหารแจกชาวบ้านอย่างสม่ำเสมอมีการแจกของช่วยเหลือชาวบ้านต่างๆนะก็เรียกว่าเป็นการใช้ชีวิตแบบพอเพียงจริงค่ะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยนะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้ค่ะเพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ